เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับถัง เดี๋ยวเราลองมา ล็อกดูนะครับ ว่ามันจะตึงไหม นี่นะครับผมตึงเปี้ยนะครับ รูปร่างหน้าตาถังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าเกมส์คนชอบตกปลานะครับ วันนี้เราก็มีโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์หนึ่งนะครับ ก็คือการทำถัง นะครับทำถังใส่ปลาซิ่งนะครับผม อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ นานาหลายๆท่านนะครับ ที่ให้ความรู้มานะครับ โดยซึ่งอุปกรณ์ที่ผมทำก็ได้ มีการประกอบไว้บางส่วนแล้วนะครับ มีการตัดแล้วก็ประกอบไว้บางส่วนแล้ว วันนี้ก็จะมาประกอบให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ว่ามันจะออกมาเป็นหน้าตายังไง อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราทำการตัดไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มวิธีการประกอบกันเลยนะครับ ว่า อุปกรณ์ที่ใช้ประกอบมีอะไรบ้างนะครับผมไป นี่นะครับก็เป็นถังของเรานะครับ ที่ทำการผ่า ผ่าฝาถังมาแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีการวัดอุปกรณ์ติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะประกอบฝาข้างปีกก่อนนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ผมนี่เราได้ทำการตัดแล้วก็ ติดสติ๊กเกอร์เคฟล่ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดก่อนว่ามันอยู่ฝั่งไหน เดี๋ยวเรามาทำการล็อกน็อตซิ่งก่อนนะครับ ซึ่งน็อตที่ผมใช้จะเป็นน็อตหัวซาลาเปานะครับ ผมเป็นหลากสีนะครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลย นี่ครับทำการ ยึดไว้ให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยใส่ทีเดียว มันก็จะมีตัวเมียมาให้นะครับ ประกบ นี่ครับน็อตซาลาเปาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีตัวเมียมาให้นะครับ แล้วก็มีหัว มาถึงเราก็ประกอบแล้วก็ ไขให้แน่นได้เลยครับ จากนั้นก็ เก็บตัวเมียนะครับ ตัวเมียยัดใส่แล้วก็ไข ให้แน่นก่อนนะครับ
น่ะยายกินบ่กิน ไข่ยกไปให้ไก่เลยข่าไว้ให้มัน
เป็นรูไหมนะ
มันไปยกไปให้ไก่เลยเนื้อไก่ย่างเต็มเลยนะ กินบ่กินแท้หรอก คุย
นี่นะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ เรากวดน็อตเสร็จหมดแล้วสี่ตัวนะครับ แล้วก็น็อตสองตัวตรงนี้นะครับ ผมที่เป็นรูตรงนี้นะครับ เราก็จะ
กินแหละ
มาใส่ขาจับนะครับนี่ขาจับ เพื่อความสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่กันนะครับ ตัวนี้ต้องเอาน็อต ไขจากข้างในนะครับผม
ไปแล้วเด้อวันนี้หาโมงหาโมง โมง
นี่ครับ
เอาตามมันก้อนรถหมดแล้ว ก้อนรถแล้วมัน
ต้องใช้สกรูไดรฟ์สี่แฉกนะครับ ไขจากด้านใน นี่นะครับ มันก็จะได้แบบนี้นะครับผมนี่ ติดทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม ติดฝั่งนี้แล้วก็ติดฝั่งนี้ด้วย เดี๋ยวเราไปทำการติดกัน โอเคครับ หลังจากที่เราใส่ มือจับไปแล้วนะครับผม เราก็จะมา ติดตัวกลางตัวนี้นะครับผม ในการยึดน็อตนะครับ น็อตตรงกลางนี้นะครับ เราจะใช้เป็นน็อตสีน้ำเงินนะครับผม เพื่อความหลากหลาย แน่นๆนะ ต้องรูด
ก็คือแตก
หารูไม่เจอ อ๋อ มันติดไอ้นี่
เขาที่จ้า เสื้อผ้า
ขวด
ใส่เนาะคุณแยงล่างก่อน
เดี๋ยวขวดหมดคนนี้
หลานมันมีสองคนหลานอีซ่ามามัน เรื่องผัวมันห่วงหรือบ่ห่วง มันบ่ห่วงมันก็ถามว่า
ใส่น็อตเลยไอ้น็อตอันนั้น
กลับบ้านหรือยังไม่กลับบ้านเลยบางคนมันบ่ถามหรอกพ่อแม่
มุดข้างบน
เนาะ มันบ่ห่วงนี่มันบ่ต้องถามเด้อ มาหาแม่มันก็อยู่ไปมันก็อยู่ไปที่เมียกูผู้นี่ก็มีคนนึง นี่มันฮักของมันนะ มันห่วงของมัน มันยังถามว่าเมื่อไหร่เออกลับบ้านแล้ว อยู่เมียก็ จ้า มันก็อยู่ไปเรื่อยๆ
แต่อันเนี้ยตรงหัวเนี่ย
น็อตจับดอก
ไข่แทงเขาเลย
ควงควง
เอาเกียร์ปล่อยนี่ควงลงไปเลย
เกี่ยวปล่อยมันเล็ก
โอเคครับ เราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็จะมาประกอบฝา
รถไฟมาเนี่ยล่ะ
นะครับผม เดี๋ยวเราก็วัดก่อนนะครับ ว่ามันใช่ล็อกของมันไหม ถ้าล็อกของมันก็ เอา ตัวกิ๊บ ล็อกนะครับ ติด
ไข่แน่นมาก
อืม
แตกเลย
แล้วก็เอาไขควงไขนะครับ
เปิดจับข้างล่างเลย
เนี่ยครับ ตัวล็อก พยายามอย่าไขให้ตึงมากนะครับ เดี๋ยวมันจะแตก แล้วก็ใส่บานพับนะครับ
ติดตรงนี้ก่อนง่ายกว่า เอาบานพับติดตรงนี้
แล้ว น็อตมันยาว แล้วก็เอาเบอร์แปดขัดนะครับ พอตึงนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็เดี๋ยวจะมาติดข้างบนแบบนี้นะครับ
ไปแล้ว
แบบนี้ แบบนี้
ติดตัวล็อกก่อน
จะทำการติดตัวล็อกก่อนครับ เช็ครูหน่อย
ผู้เฒ่า
โอเคครับ นี่ก็คือตัวล็อก
ตำ
อีกฝั่งหนึ่งนะครับ
แกงหน่อไม้อยู่ อืมดีแล้วเนาะ ตำตำข้าวคั่วแจ่วนะไปกินไหมว่าซั่น หน่อยมันบ่มีเลยไหม แกงก็ได้ แกงขี้เหล็กมันกินแล้วก็เอามาปล่อยให้มันกินแล้ว
แล้วก็เอาตัวเมียล็อกข้างหลัง
โอ้แต่ว่า
เรียบร้อยครับ จากนั้นก็ทำการติดบานพับ หลังจากที่เราทำการติด ส่วนนี้เสร็จหมดแล้วนะครับ แล้วก็ติดฝาถังเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ การนำมาประกอบ บานพับบานสุดท้าย นะครับผม ไขควงยัดลงไป ก็เปิด ใส่น็อต ตัวเมียเข้าไป เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับถัง เดี๋ยวเราลองมา ล็อกดูนะครับ ว่ามันจะตึงไหม นี่นะครับผมตึงเป๊ะนะครับ รูปร่างหน้าตาถังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มีรูระบายอยู่ด้านหลังนะครับผม นี่นะครับ ประกอบเสร็จกันเรียบร้อยนะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับผมหลังจากที่ชมแล้วก็เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไคร้ บ กดกระดิ่งให้ช่องน้าเกมคนชอบตกปลาด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ราคาทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวจะไปรีวิวในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ อยากรู้ติดตามต่อชมคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ